I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปปล้นบ้านกันทุกคน เพราะว่าสองวันก่อนเราไป อ่า ผมไป ลุยบังเกอร์อัลฟามานะครับ ทีนี้ พอเล่นเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ กลับมาเปิดตรงเมนูที่แบบหยุดบันทึกคลิป อ้าว ไม่ได้อัดซะงั้น สองวันก่อนก็เลยไม่ได้ลงเลย อ่ะ ไม่เป็นไร แต่วันนี้ได้ลงแล้วนะ สุ่มครั้งนี้ได้ถ่านก้อนหนึ่ง มีความเกลือนะ แต่ว่าได้ใช้อยู่ อ่า ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ สำหรับถ่านก้อนนี้ ในเรื่องของถ่านนี้เราจะเก็บไว้ใช้ในถิ่นฐานนะครับ เอาไว้เผา เหล็กนะครับ หลอมเหล็กนั่นเอง ช่วงนี้ก็ รออีเวนต์นะ เห็นได้ข่าวมาว่าจะมีตู้นะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการเก็บระเบิด เข้ามาในเกมนะครับ ในแพทถัดไป ซึ่งคาดว่าน่าจะเร็วๆนี้นั่นแหละ เดี๋ยวรออัปเดตกันนะทุกคน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมให้ ให้เราได้ทำกันนะ แต่ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมนั้นคือกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วเหมือนจะมี แว่วๆว่าจะมี อะไรใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยนะ ต้องรอติดตามนะครับ หรือใครจะไปดูในหน้าเพจก่อนก็ได้นะ เพราะว่าผมเห็นข่าวมาพักใหญ่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปติดตามอะไรเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ กำลังลุ้นว่าวันนี้เราจะได้ปล้นบ้าน แบบไหนกันนะ เป็นบ้านที่ มีของดีๆที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ของเต็มบ้านเลย เออ เดี๋ยวก่อนจะไปปล้นบ้านนะครับ ผมจะขอแวะที่งานแฟร์หน่อยนะ เอาตุ๊กตาไปเติมหน่อยครับ เพราะว่า ของผมมันงานแฟร์มันจบไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วโน่นแล้วนะ ก็เหลือแค่แบบเอาของไปเติมไม่เฉยอะทุกคน แลกการ์ดเขียวไง พอดีคลิปคลิปก่อนหน้ามีคนถามอยู่ว่าถ้าสมมติได้ถังน้ำมันอ่าถังน้ำมันสีแดงแล้ว งานแฟร์จะยังอยู่ไหมคำตอบคือยังอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะทำกิจกรรมก็ได้นะเก็บตั๋ว คือของ มันจะใครนะใครจบงานแฟร์อันที่สามแล้วอะ ระดับที่สามแล้วอะ เวลาได้ถังแก๊สสีแดงแล้วนะ ถังน้ำมันสีแดงแล้วอะ ก็จะคงที่ระดับสามนั้นไว้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ยังสามารถไปทำกิจกรรมในระดับที่สามได้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะไม่มีเลเวลให้เราแล้วนะครับ เราก็แค่เก็บ ของแลกไปเรื่อยอะ เพิ่มหนึ่งเลเวล ต้องบอกยังไงเนี่ย เอ่อ อะไรกัน คือจะบอกว่า มันก็ยังมีเลเวลอยู่ แต่ว่าของรางวัลจะไม่มี ให้แบบ เขาเรียกอะไรอะระดับ ระดับ ระดับรางวัลให้แลกแล้วอะ มันจะมีแค่เก็บตั๋วอ่าเอาไปแลกตั๋ว งานแฟร์ เพื่อไปให้ในเจลที่ยืนอยู่ข้างๆร้านร้านค้าแล้วมันก็จะส่งของมาให้แบบนั้นนะครับ มันจะไม่มีแบบลิ้นชักตู้อะไรแบบนี้ให้แล้วนะ ก็ใครจะเล่นต่อก็ได้หรือจะไม่เล่นก็ได้นะครับ ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ ก็สำหรับผมนี่งานแฟร์คือถือว่าจบไปแล้ว แต่ว่ายังสามารถเข้าไปเล่นได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอจัดของแป๊บนึงนะ ผมว่าเดี๋ยว ก่อนที่จะมีอีเวนต์ใหม่มา ผมไปลุยที่ ป่าหนองน้ำกันอีกสักรอบดีกว่า มั้งไปเก็บ ไม้แอดกันดีกว่านะครับ ไม้แอดเอามาอัปเกรดกล่องนะ ฉันวางของให้มันได้เก้าสักที มันจะได้เก็บของได้ง่ายขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ โกดังก็น่าเก็บ โกดัง เอ๊ะ ตู้เย็น อ่ะ ไม่ใช่ตู้โกดังสิ ตู้เย็น เอามาใส่อาหาร เพราะตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ที่ใส่ปลา ตอนนี้คิดอยู่สองอย่างว่าจะเอาอะไรดี ระหว่างที่เก็บ ปลากับ ตู้เย็นนะครับ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยววันต่อไปก็อัพอย่างอื่นแทนอะไรแบบนี้ ใจเรานะคนเรา วันหนึ่งเปลี่ยนที วันหนึ่งเปลี่ยนทีครับ อืม มัน จริงๆเราควรเอาอาวุธทิ้งไปบ้างนะ อาวุธกากๆอ่ะ อาวุธที่แบบไม่ค่อยได้ใช้หรือย่อยไปเลยก็ได้นะ เฮ้ย จริงๆเราเอาแกลลอนไปนี่ได้เนี่ย ไปรีไซเคิลได้นี่หว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จ เดี๋ยวผมค่อยไป ปล่อยไปรีไซเคิลนี่ครับ อ้าว หนังตัวนี้ฟอกไปแล้ว โอ้ย ของ จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนนี่ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ กล่องตามกล่องจะเป็นเสื้อผ้าบ้าง เป็นของที่มันเก็บได้ชิ้นเดียว ส่วนใหญ่กล่องพวกนี้มันควรจะเอาไว้เก็บพวกที่มันวางซ้ำๆได้เนาะ เฮ้ย แต่ว่าอนาคต มันจะวางซ้อนได้แล้วนะ ระเบิดอะ ซีโฟ อะ อ่า เอ้ย บ้านชื่ออะไรอะ บ้านชื่อเจนะครับ แต่ว่ายังไม่ไปนะ เดี๋ยวเราไปงานแฟร์แป๊บนึง เฮ้ย บ้านชื่อเจเราเคยมายัง ยังเนอะ เฮ้ย เอาละ ตื่นเต้นอีกแล้ว คือผมอะ ชอบเล่นแบบว่าไม่ต้องดูไกด์ก่อนนะทุกคน เวลาเข้าไปเห็นจริงๆ มันจะได้แบบเซอร์ไพรส์นะครับ เราจะได้รู้ว่า ผมเปิดกล่องถูกไหม ผมจะเกลือไหมอะไรแบบนี้ไง อืม เอ้ย อุ้ย เต็มอ่ะ เอาของไปฝากไว้ก่อนได้ไหมตุ๊กตา ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเห็นไหม เพราะเนี่ยพองานจบแล้วนะ งานแฟร์จบแล้วอะครับ หมายถึงว่า สิ้นสุดที่ระดับที่สามแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน มันก็จะคงที่ระดับที่สามไว้ครับ เราก็ยังมาทำกิจกรรมได้เหมือนเดิมนะ มาปาบอลได้ มาสู้ซอมบี้แข่งกับ ทหารรับจ้างได้ หรือจับไก่ก็ได้นะ อ่า จับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่จับไก่สิ ต้องบอกว่าเลือกไก่นะครับ โอเค ลุย ฐานของเจ โอ้ยโอเคบันทึกแล้วนะ <laughs> ต้องเช็คก่อนอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเล่นไปเล่นมาไปเปิดอีกทีอ้าวทำไมผมไม่ได้บันทึกเหรอ แล้วมันจะไม่มีคลิปลงครับ โอ้โห บ้านไม้เหรอไม่ต้องใช้ระเบิด ซี โฟร์ แล้วมั้งแบบนี้ เอา marker อีกแล้วครับน้ำมันก็ไม่มีให้เก็บมา ไม้ล้วนๆไม้เพียวๆไม้ระดับที่สองแบบนี้จัดการง่ายครับทุกคน อืม กำลังหาจุดอยู่ว่าตรงไหนจะทำบั๊กอ่าบั๊กได้บ้างนะครับ สรุปก็คือ ไม่สามารถทำบั๊กได้แต่ว่า อ่ะเข้าแถวๆนี้แล้วกันเนาะ ตรงไหนดีอะเลือกสักจุดเอาตรงนี้ก่อนดีกว่านี่ตรงนี้มา ของดีๆมักจะอยู่แถวๆนี้ มั้ง ปัง ปังนี่สองกล่องมีซอมบี้ปะ มีปืนหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้กล่องดีด้วยนะ ต้องเป็นปืนแน่ๆธนูอ่ะเฮ้ยแต่ได้การ์ดแดงการ์ดเขียวการ์ดเหลืองนะเอาไว้เปิดลุ้นปืนครับ อันนี้ได้อะไรอะเออเดี๋ยวมันมีอีเวนต์อะไรมาด้วยนะเมื่อกี้มีให้ปั่นสล็อตอีกแล้วใช่ไหมแลกกับจีโนมหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบอกเลยว่าไม่เอา เพราะเราเพิ่งปั่นสล็อตไปมันไม่พออยู่แล้วไงแต่ได้วงล้อแห่งโชคชะตามาก็ถือว่าช่วยมาให้ผมได้ไอเทมฟรีอย่างน้อยหนึ่งชิ้นต่อวันแล้วนะครับ แบบมาปั่นสล็อตเล่นๆน่ะ อ่าเอาอะไรเก็บดี เอาเอาไอ้นี่เก็บไว้ก่อนธนูเดี๋ยวเอาไปให้นักจู่โจมได้เนาะ ไปต่อ ชึบ ชึบชึบชึบ โอ้โหอันนี้กล่องบ้าน เฮ้ยทำไมบ้านคุ้นๆเหมือนเคยมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเหมือนเคยมาเลยทุกคน ของดีๆจะอยู่ตรงไหนเนี่ยจำไม่ได้เลยไม่มีความทรงจำในส่วนของการปล้นบ้านเลยเพราะว่าปล้นบ้านไปเยอะมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าเกมนี้เดี๋ยวผมจะผันตัวมาเป็นสายปล้นนะครับทุกคน อ่า เพราะว่าไปสายอื่นไม่ไม่น่าจะรอดครับต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างนานอย่างที่บอก ถ้าอยากไปไวก็คงต้องฟาร์มบ่อยขึ้นแต่ว่า เวลาไงเวลา เออ หรืออนาคตอาจจะแบบว่า อาจจะทำคลิปแบบฟาร์มแต่ว่าไม่ต้องพากย์เสียงเนาะแล้วมาพากย์เสียงไอ้แบบจุดที่มันพีคๆดีกว่าเนาะ ได้ไหมไม่ดีเหรอ คุยกับใครคุยตัวเองอยู่แล้วเนี่ย เอามา ทำไมผมถึงเก็บใบเลื่อยใช่ไหม คือจริงๆใบเลื่อยมันสำคัญอยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่งใบเลื่อยสำคัญตรงที่เอาไว้ อ่าอัปเกรด อาวุธที่อ่าอาวุธที่เป็นเลื่อยอะ อย่างเลื่อยเอ่อเลื่อยแดงหรือเลื่อยยนต์ของผมนะครับ อืม เอาขวานก่อนนี่ เฮ้ยทรานซิสเตอร์วะ เนี่ยแล้วก็มีคนมาสงสัยว่าทำไมทรานซิสเตอร์ผมเยอะจังเลย เก็บเป็นพัน เป็นพัน เป็นไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นอะเป็นพัน ก็ดูดิปล้นทีได้ขนาดเนี้ย แล้วผมสายปล้นด้วยไง เฮ้ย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  เฮ้ยสามอย่างน่าสนใจมาก แต่มันเลือกยากนะกลับบ้านนะ เดี๋ยวถ้าแบบ ทุบเยอะก็ ซอมซอมบี้มาอีกเนาะ ระเบิด ซี โฟร์ ไม่ได้ใช้เท่ากับว่าเปลืองพื้นที่ไปเลยนะฮะ เก็บไว้ที่หมามันก็ได้ มา เอาวงจรก็ได้นะ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ อะไรอีกดี แต่จริงๆ อาวุธพวกนี้ไม่น่าจะได้ใช้ สกรูผมก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดกล่องนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บอีกอะแต่ที่บ้านมันมีเยอะอยู่นะ แต่ผมเก็บไว้ตรงไหนนั่นแหละ โอ้อีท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 ไม่ต้องเผาเอง มา มีซอมบี้ไหม ไม่มีเนาะ ยาไม่ต้องละ <laughs> ยาเดี๋ยวเอาเบอร์รี่ไปทำได้นะครับ เบอร์รี่ไปทำแอลกอฮอล์ได้รอ เอ้ยหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันห้า น้ำมันห้าถังเมื่อกี้ บอกเลยว่าทุกครั้งที่มาออกมาปล้นคือแบบตื่นเต้นมากนะทุกคน หนึ่งก็คือตื่นเต้นว่าเราจะ เราจะเจอบ้านดีๆไหมนะครับ สองก็คือเราจะเปิดเจอกล่องที่มันมีปืนไหมนะครับ แล้วบางทีมันไม่ได้มีแค่ปืนทุกคน มันมี skin แบบรถมอเตอร์ไซค์ให้เราด้วยนะ skin รถมอเตอร์ไซค์ ของที่แบบแปลกๆ หน้ากากดำน้ำแบบเนี้ย ทุกคนเคยเห็นในเกมไหม ในเกมนี้มีนะ ไอข้อมูลของหน้ากากดำน้ำก็คือเขาบอกว่าเอาไว้ใช้ในจุด จุดใดจุดหนึ่งใน map ที่แบบ สามารถดำน้ำได้ แต่ผมตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เจอเลยว่าจุดไหนสามารถดำน้ำได้ มันเป็นคำอธิบายในอุปกรณ์นั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบยังไม่เคยเห็นก็ไปดู ตอนที่เราไปที่เกาะ เกาะโจรสลัดได้นะ ตรงเกาะแห่งความตายนะ ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรไง เดี๋ยวขอเปลี่ยน skill เป็น skill กลิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อแบบเจอไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้เจ้าบิ๊กวันมาผมจะได้กลิ้งหนีได้ครับ ของเก็บประมาณนี้ ยังเก็บได้อีกเพิ่มอีกหน่อยนะ แต่ขวานจะพังแล้วมั้ง ได้ไก่ห้าอันอ่ะ ไป ค่อยๆเก็บไปครับ แต่ถ้าเก็บเลเวลถึงแต้ม season นะนะ ถึง แปดสิบ เราจะมีโอกาสได้พิมพ์เขียวดากูนอฟเลยนะ ดากูนอฟคืออะไร ดากูนอฟก็คือปืนที่ยิงแรงมากๆในเกมนี้นะครับ damage หนึ่งร้อยยี่สิบอะ แต่ถ้าเราแต่งมันก็จะยิงแรงขึ้นเร็วขึ้นไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่ปกติมันก็เร็วขึ้นอยู่แล้วแรงขึ้นอยู่แล้วนะ เอาอะไรวะ เอาไปย่อยก็ได้อะ อันนี้ได้ไหมอ่ะเอ้า ขวานพัง ไม่ต้องทุบแล้ว ถ้าทุบอีกทีผมว่ามาแน่ๆเจ้าบิ๊กวันน่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนี่ เห็นไหม เก็บของประมาณนี้ สรุปก็คือไม่ได้ปืนนะ ได้ธนูไปแล้วก็ได้การ์ดแดงเขียวเหลืองไปนะครับ เอาไว้ใช้งานก็น่าจะประมาณนี้ ทุกอย่างมันดีทั้งนั้นนะครับ อะไรที่ไม่ต้องฟาร์มเองอะดีทั้งนั้น เอ้ย ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางครับกลับบ้านกันดีกว่า ดูซิว่านักจู่โจมนั้นจะเอาของอะไรนะครับ มาแล้วเนี่ย บิ๊กวันมาไหม ไม่มานะ ไม่มากลับดีกว่า จริงๆเราสามารถตายได้หนึ่งครั้งนะครับ ผมก็ลืมจุดนี้ไป ไม่ทันแล้ว คือถ้าเราตายหนึ่งครั้งนี่เราเอาของออกจากน้องหมาแล้วก็เอาของออกจากรถมอเตอร์ไซค์ได้นะ แต่แต่เราก็ต้องมาคิดอีกทีว่าของเต็มบ้านแล้วจะเอาไปเก็บตรงไหนอีก นั่นแหละ อาจจะต้องสละบางอย่างนะครับ นายจะเอาอะไรกระป๋องไม่เอาเหรอ หึ สป-สปริงก็โหดไป หึ หึ เอาพวกไปไหม เอาพวก พวกเรามีเยอะนะ พวกจะพังแล้วอะ กระป๋องไม่เอาด้วยว่ะ อย่างอื่นเอาไหมอะ เหล้าเบียร์แบบเนี้ย เนี่ย มัน มันรกไง กระป๋องเบียร์ผมเก็บมาทำไม ผมเก็บเอามาย่อยเอาแผ่น อ่า แผ่น มัน มันได้แผ่นหรือมันได้แท่งอลูมิเนียมนี่แหละสักอย่างหนึ่งอะ โอ้ เอาเหล้า เอา เอาเหล้าไปเลยกัน เอาเหล้ากับพวกไปนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเรามาดูว่า quest การปล้นในรอบถัดไปจะเป็นอะไรนะครับ แต่ตอนนี้เก็บของก่อนทุกคน ของมันรกมากเห็นปะ มันเต็มจนไม่รู้จะเก็บที่ไหนแล้วเนี่ย อยากให้มันขยายพื้นที่ได้จังเลยครับ การฟาร์มเกมนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าแบบขยันฟาร์มหน่อยแป๊บเดียวของก็เต็มแล้วนะ แต่ไม่ได้แบบจะได้ของดีนะ บางทีแบบเป็นของที่เจอทั่วไปอ่ะ แต่มันก็จะได้เยอะขึ้นนะทุกคน ไม้ วันนั้นก็ไปฟาร์มไม้มาครับ ไม้จะหมดอีกแล้ว สงสัยต้องแบ่งพื้นที่ไปเก็บไม้ชุดหนึ่งอะนะ อืม มายัง ดูซิว่า quest วันนี้เราจะเจออะไรนะครับ quest รอบนี้ในการปล้นครับ กล่องพยาบาล ใช้การ์ดสีฟ้าตำรวจ ครับชุด airdrop ห้าจุด โอเค งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวกลับมากันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ
คนคนนั้นไปหลบอยู่แถวไหน โปรดออกมาพาฉันไปที่ที่มีความสุขที่อยากจะพบกับสิ่งใหม่ๆช่วยได้ไหมคนดีพาฉันออกจากจุดนี้ฉันทรมาน